ต่ออะไรเอ่ยโอ้โห
เออ โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โห
เออ
ถ้าไปรายการอื่นบางทีมันทำไม่ได้ขนาดนี้ไงทำถึงในคำนี้แล้วก็ตอบโจทย์ในคำนี้ด้วยบางทีเราอาจจะแบบไม่ได้เห็นด้วยกับการไม่ไปโปรโมทอย่างนั้นไม่ไปโปรโมทนี้ on stage อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะอยู่ในแผนเขาอยู่แล้วแต่แรกก็ได้นะ
อืม
แล้วก็สามารถพูดได้เลยว่าเพราะแบบนี้แหละมันถึงปล่อยให้ไปที่รายการอื่นไม่ได้หมายถึงว่าปล่อยให้ไปทำโชว์ที่เป็นโชว์
อืม
stage โชว์ performance เนี่ยเพราะว่าบางทีเขาอาจจะทำไม่ถึงแล้วมันจะมีผลต่อภาพจำของน้องๆที่ออกสู่โลกโซเชียลด้วยเนาะเพราะว่าถ้าไปรายการเขาเขาก็จะใช้ทีมตัดของเขาตากล้องของเขาช่างไฟของเขาเป็นของเขาไปในลักษณะเขาซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ชูจุดเด่นทั้งหมดที่โปรดิวเซอร์ประจำวงหรือผู้จัดการประจำวงหรือคนบริหารทีมประจำวงเนี่ยอยากจะชูให้เห็นในมุมนี้มุมสวยมุมนี้ถ้าเต้นมุมนี้มันจะไม่ได้ชูในจุดนั้นเขาก็เลยเลือกที่จะงั้นทำ stage เองเลยเพื่อที่จะได้ชูในสิ่งที่เราอยากจะชูมากที่สุด
เออ
และทำออกมาถึงด้วยนะประเด็น
อืม
ไอตอนแรกพี่นึกว่าจะทำเหมือนฉากที่แบบฉากเปิดอะ
รถโรงเรียนเหรอ
เป็นรถโรงเรียนแล้วแบบมีรถบัสอยู่ข้างหลังอะแล้วก็ฉากเหมือนในนั้นแล้วมีลำโพงอยู่ข้างหลังตอนแรกเราคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นอีกมุมนึงเรารู้สึกว่ามันจะไปซ้ำกับใน MV หรือเปล่าแต่ถ้าแบบนั้นมันก็ไม่ได้แย่นะมันก็สวยแต่นี้ก็ได้อีก
อ่า
feel School หนึ่งเลยที่ก็ไม่ได้ซ้ำกับ MV
อืม
อันนี้คือฉากแรกสวย stage เนี้ยสวยเห็นปะเนี่ยถ้าไปรายการอื่นบางทีมันทำไม่ได้ขนาดนี้ไงทำถึงในคำนี้แล้วก็ตอบโจทย์ในคำนี้ด้วยแล้วการตัดต่อในซีนต่างๆอ่ะเท่าที่ดูอ่ะคือถ่ายหลาย take ตัดต่อเยอะตัดต่อเยอะในที่นี้คือเลือกมุมได้ดีเลือกมุมได้สวยในการใช้เห็นปะเนี่ยซีนที่แบบมันต้องโชว์ความสวยอ่ะอย่างหน้าน้องแพรอะไรอย่างเงี้ยเด่นแบบเด่นทุกคนเลยอ่ะเอาแค่ซีนเปิดนะบางทีถ้าไปรายการอื่นมันอาจจะไม่ได้โฟกัสที่การถูพื้นของน้องแล้วนะ
เออ
อาจจะแบบตัดมึงภาพ extreme long shot ออกมาเลยเห็นมุมกว้างๆว่ามีคนถูพื้นอยู่แต่ไม่ได้รับมือ เนี่ยเห็นปะฉากเนี้ยเขาต้องการแบบว่าจะโชว์ให้เห็นว่าเอ้ยนี่มันฟลอร์ของฉันนะพื้นที่ของฉันนะ
เออ
ฉันมาแล้ว
เช็ดก่อนค่อยเต้น
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เออ
โหแล้วช็อตนี้ สวยมากพอมันคุมเองพอมันเป็นช่างไฟของตัวเองช่างแต่งหน้าของตัวเองช่างกล้องของตัวเองแล้วมันคุมได้มันเลือกใช้ได้แล้วเป็นทีมตัดต่อของตัวเองที่พูดมานี่ก็ไม่ได้ว่าจะเข้าข้าง YG ไปทุกอย่างนะแต่ว่าเราก็พูดในสิ่งที่เห็น feedback จากสิ่งที่ได้รับเสื้อสวยมากมีขายไหมนอนว่า
ไม่แน่ใจ
เด่นมากคลิปนี้นี่ต้องให้รามิกับน้องแพรเลยเด่นมากสวยแบบ
สวย
ออร่ามากทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่มีใคร drop นะในท่อนของตัวเองอะแบบสวยมากแล้วก็เรื่องของการร้องตอนถ่ายเขาอาจจะใช้เสียงจากไมค์ตัวเนี้ยอาจจะเป็นการบีบว่าน้องร้องสดเลยนะแต่ว่าตอนร้องจริงในห้องสตูมันอาจจะเป็นเสียงเพลงเปิดแล้วลด gain เสียงร้องลงมันก็จะเป็น
อืม
backing track แหละแต่มีเสียงร้องอยู่
อืม
แล้วร้องทับเสียงเพลงนั้นเลยตอนโชว์สดศิลปินส่วนใหญ่จะร้องแบบนี้
แฟนคลับหรือว่าแบบแอนตี้อะไรเงี้ยชอบบอกว่า YG อ่ะไม่ได้ร้องสดหรอกก็จะมีแบบว่าก็เอาไมค์ออกให้ดู
อย่าง World Tour ของ Blackpink อันเนี้ยก็จะมีบ่อยตอนท่อนที่เขาแรปเขาก็เอาไมค์ออกแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นศิลปินทุกคนน่ะมันก็ต้องมีทักษะในการร้องแล้วเต้นไปด้วยอยู่แล้ว
เออ อืม ใช่ใช่
คือคุณก็ต้องออกกำลังกายคุณไม่ใช่จะสักแต่ว่าร้องเพลงอ่ะคุณต้องเต้นใช่ไหมมันต้องออกกำลังกายให้ปอดแข็งแรงแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยคุณต้องทำให้ได้ไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้อ่ะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ได้
ต้องทำให้ได้
ที่พี่อธิบายไปตอนแรกอะไรที่มัน control ได้อะไรที่มันคุมได้เพื่อให้ภาพมันออกมา perfect แล้วก็สวยงามที่สุดอ่ะก็ต้องเลือกใช้แบบนั้นให้ดีที่สุดอย่าลืมว่าน้องต้องถ่ายหลาย take มันไม่ใช่โชว์ครั้งเดียวจบถ้าโชว์สดครั้งเดียวจบอ่ะร้องสดได้เลยถ้า skill ถึงด้วยประเมินความสามารถตัวเองมาแล้วว่าถึงก็จัดได้เลยโชว์สดได้เลย
ถึงบอกไงว่ามันมีเสียงซ้อนกันสองอันอ่ะ
ใช่นั่นแหละถึงบอกว่านั่นแหละเรียกร้องดับร้องทับไปด้วยอะไรที่มันคุมให้มันภาพมันออกมา perfect ได้ก็ใช้อันนั้นแหละอันเนี้ยอย่างท่อนของน้องรามิเนี่ยฟังเราก็จะได้ยินเสียงอยู่ เนี่ยเห็นไหมเสียงไมค์เสียงพึบพับพึบพับ เนี่ยแต่เคบางท่อนที่แบบมันต้องใช้เสียงสดทับมันก็ต้องทับอันนี้พอเข้าใจเนาะ
อู้ เออ
น้องแพรสวยมากเลยว่ะเนาะ สวยเวอร์มากดูแบบ
เมคอัพนี้ดีนะแบบตาคม
เนาะ
เฉียว
สวยมากเลยอะยิ่งเนี่ยมุมเนี่ย medium close up เนี่ยมุมเนี้ยแบบ
นี่
โอ้โห ตาเขาสวย
อืม
ตาเขาสวยมากเด่นเลยคือตาคือจุดเด่นเลยคิ้วด้วยเนาะแล้วก็ขนตามันพอดีเนาะมัน balance กับทั้งบนทั้งล่างอะ
เออ อืม นี่เดี๋ยว
ตาคิ้วแล้วลงมาปากเปิดทุกอย่าง perfect หมดเลยดีมากเลยคือคลิปนี้ผมต้องยกให้น้องแพรกับรามิเลยอะจริง
ผมดำแบบเลิศ
พอดำเข้มแล้วผิวเขามันสว่างขึ้นอะมันออร่าขึ้นหน้าเขาผ่องขึ้น
อืม
ดูอิ่มขึ้น
เออ เออ
อันเนี้ย้
โอ
ช็อตนี้คือแบบบ้า
โห
บ้าไปแล้วอะ
ปาดเถอะ
เนาะ
เออ
ผมปิวบิดตัวยังไงก็สวยบ้าไปแล้วอะ
อู้ อู้
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแค่อูบูถึงมีเสน่ห์ได้มากขนาดเนี้ยผมเชื่อเลยนะว่าท่าเนี้ยตกคนไปหลายคนมากหลายๆคนโดน damage น้องจากท่าอูกับท่อนอูวูเนี่ยพอสมควรแล้วบางคนก็แบบว่าสามารถจิ้มเมนได้จากท่อนนี้ท่านี้
อู
มันต้องมีคนโดนต้กจากท่าเนี้ย
มันเลิศนะแบบ
มันเลิศ
อู้เอาทำดิ
ไม่ คือเขาแยกส่วนร่างกายได้ดีอ่ะ
เออฮะ
มันคอไปทางตัวไปทางเอวไปทางมันอย่างนั้นอะไม่ใช่แค่นั้นนะขาเขาแบบต้องอย่างนี้ด้วยนะ
เออ เขาเรียกว่าจัดระเบียบร่างกาย
มันไม่ใช่แค่แบบแค่เต้นได้แต่ inner มันต้องได้ เนี่ยแบบ
เออ
โอ้
นี่ สวยแซ่บเปรี้ยว
คม โอ้โห
บาดแบบกระดาษบาดนิ้วอ่ะ
แล้วยังโต
มันไม่รู้ตัวว่าโดนบาดรู้ตัวอีกทีเจ็บแล้วอ่ะแบบ
เนาะ รู้ตัวอีกทีคือตอนเห็นแผลแล้วเลือดไหลเกือบหมดตัวแล้วอะมัน
เออ
โห เกินไปเนาะแล้วที่สำคัญคือยังโตได้อีก
อืมเดี๋ยวโตเดี๋ยวโต
เดี๋ยวโตได้อีกหนี
อู้
แล้วประเด็นคือกล้องอะตั้งใจโฟกัสน้องโดยเฉพาะเลยอะแล้วให้มันเป็นเหลี่ยมนี้เลยอันนี้น่าจะมีการซ้อมพอสมควรยกมาต้องยกให้ได้เท่านี้นะเดี๋ยวจะโฟกัสไปที่หน้าอันนี้ตากล้องบีบแล้วแหละว่าหรือพุ่มกับบีบแล้วแหละว่าพอเข้าท่อนนี้หนูต้อง
อืม
acting หน้าดุด้วยนะเพราะว่ากล้องจะจับที่หน้าหนู
เออเพราะมันเป็นท่อนเขาที่จะต้องส่งไง
ใช่เป็นท่อนเขามันเข้าบล็อกปุ๊บมุมจับปั๊บพอดีโฟกัสยังอยู่อันนี้มันต้องคุยกันหลังบ้านมันต้องคุมกันเยอะมันต้อง control กันเยอะถึงได้ผลงานออกมาดีขนาดเนี้ย
สีหน้าต้องมีต้องนั่น
ใช่ แค่ batter batter เมื่อกี้4มุมแล้วนะ
เออ
4 cutting แล้วนะเวลามันคุมเองมันถ่ายเองแล้วมันทำถึงมันเป็นอย่างนี้อะเนาะ
อย่างนี้ไปรายการนั่นนู่นนี่แบบไม่ได้อย่างนี้นะอ้วกนะบอกไว้ก่อน
บางทีกล้องมันมึนอ้วกไปอีก
เขาจะถ่ายแบบไม่เลิศอ่ะ เออ
มันจะเป็นงานหนักของคนตัดต่อนะถ้าสมมติถ่ายออกมาไม่ดีอะตัดต่อแบบเฮียกูต้องเลือกคัดไหนดีวะอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดมุมอุตส่าห์ถ่ายมาแล้วมันใช้ไม่ได้ก็ไปใช้มุมอื่นอีกเละแบบนี้
เออ อืม อู้ ผมปิวตลอดเวลา
เพิ่งรู้เขามีท่านี้ด้วย
มีเด
แดบจังเท่นะเนี่ย
อู
โอ้ย
้
จังโคตรเท่
ดูแต่ละคนดี
มันอยากเห็นแฟนแคมอยู่นะ
เออแฟนแคมต้องมานะ
เราเริ่มจากใครก่อนดีเอาคนกลางก่อนแล้วกัน
อันนี้
มันหล่อเลยอะจ้างแบบจ้างหล่อเลย ท่านี้มันโคตรเท่
แรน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 โอ้โห
อันนี้ ดีบอส้
โอ
บอส I'm a boss baby เจ้าของบริษัทเขาสวยมากแซ่บอะ
เบเบ ชอบชุดจุงดูดี
เนาะแล้วเขาแต่งเนี้ยตั้งแต่ MV แล้วนะ
อืม
MV ก็ทรงนี้ไม่ได้ใส่จตุคามรามเทพตัวเองมา
อันนี้ก็ดีแหละ
อันนี้ก็ดีแล้วเป็นเพชร
ให้ใส่จตุคามอันเบอเริ่ม
เนี่ยดูเขาสวยแบบสวยมาก สวย ไม่รู้จะชมยังไงวะ
แบบเรา
อาสาไม่สวยมากเขาเรียกเอซาเอซา
เอซ่า
น้องๆเรียกเอซาตอนแรกผมว่าคลิปนี้นี่ต้องยกให้น้องรามิกับน้องแพรใช่ไหมแต่ทุกครั้งที่เวลาคลิปมันเลื่อนหรือเพลงมันเล่นมาจนถึงท่อนของน้องลูกะกับน้องเอซาเนี่ยหรืออาซาเนี่ยโดนทุกทีเลยวะ
เออมันแบบมันใช่เลยมันหืม
ไม่ มันเหลวเลยอ่ะมันไม่ไหววะใครทนไหววะกูถามจริงเถอะ มันไม่ไหวนะ
มันแรปมันเป็นรำที่โฟอ่ะฉันว่ามันเลยฟังง่ายลื่นหูเลยฉันชอบมากเลยอ่ะ
แล้วส่วนตัวเป็นคนชอบฟังแรปสับๆถึงแม้จะฟังไม่ทันบ้างไม่รู้เรื่องบ้างต้องมาอ่านซับบ้างหรือต้องมาหาคำแปลบ้างแต่ชอบรู้สึกว่ามันกระแทกใจแล้วยิ่งเป็นผู้หญิงที่แรปได้แบบเนี้ย
เออ
รักเนาะ
อืม
รักมาก
แล้วเขาก็แรปเก่งซะด้วยนะเขาเป็นคนญี่ปุ่นอ่ะ เห็นไหมฉันบอกแล้วว่า
มีระ
YG เป็นประเภทชอบเล่นกับมุมกล้อง ถ้า blocking เต้นจะต้องไปทุกที่ของ stage ที่อยู่ด้านหน้าจะไปซ้ายไปขวาบางทีนู่นไปด้านหลังนู่นแล้ว choreograph ก็คือออกแบบท่าเต้นมาให้ได้ทุกมุม
ไม่รู้ว่าวางเป็น storyboard เลยไหมแต่ว่าคือมันภาพมันต้องชัดเจนมากถึงสามารถถ่ายออกมาแล้วให้เด็กๆเด่นได้ขนาดเนี้ยมันอย่างนั้นเลย
blocking ด้วย blocking ต้องส่งตากล้อง
blocking เป๊ะ มีระ
เนี่ยอันนี้คืออยู่มุมข้างเวเออ
แล้วประเด็น
จากมุมข้างเราก็เลื่อนมาตรงกลางเวที
ใช่ เต้นขนาดเนี้ยแล้วหมุนมุมกล้องเปลี่ยนหลายตัวขนาดเนี้ยโฟกัสไม่หลุดเลยนะให้ดูที่หน้าน้องอาสะนะครับ เห็นไหมโฟกัสไม่หลุดเลยเจาะที่หน้าน้องอย่างเดียวเลย
อี เอออุ๊ยอันหน้าแบบเป็นแบบแข็งแรงนะ
อันหน้าเนี้ยดีแข็งแรงดูมีพลังดูแบบอันนี้ดีชอบ
เออ
แล้วก็ร้องอันนี้มันดูไม่นุ่มนิ่มอ่ะมันดูไม่แก้มอ่ะคือถ้าฟังในเพลงผมจะรู้สึกว่าทุกท่อนที่เป็นเสียงของน้องแพรผมรู้สึกว่ามันมีความแก้มอยู่ในนั้นมันมีความน่าหยิกอยู่ในนั้นน่ะแต่อันเนี้ยมันมีความแบบแข็งแรงมีความโต
เออ อืม เออ
มีความแบบ
แบบใส่อ่ะ
เท่
อู้
ทำไปเล่นน่ะ สวยว่ะปวดหัวเลย
มองไม่เบื่อเลยอะ
เนาะทั้งวันมองได้ทั้งวันตั้งเป็นรูปมือถือยังเนี่ย
<laughs> มาแล้วฉันชอบท่อนนี้นี่
นี่ดีคอไก่คอไก่
นี่ นี่
เขาเรียกอะไรนะนกกระเรียง ไก่งวงไก่งวง
<laughs> เออแกว่า
ไก่งวงไก่งวง
ดีนี่เอ
เอ้ยท่อนไก่งวง
อย่างเท่เลย
ไปแล้วไปแล้วย้าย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 โอ้โห
อย่าสเตจจ้า
นี่เห็นท่าแบบ เห็นไหมนี่ปะแคนดี้เขา
เออ
เก็บผม เด้
เอ๊ะ เออ
ก็ยังคงชมเสมอนะไอ้ท่อนแบบ แล้วเขาโฟกัสแล้วจับที่มือมันดูแบบ
เออ
ไปมันสวยโดยที่แบบไม่ต้องอะไรมากแหละแค่นี้ แล้วจังหวะดนตรีด้วย
อย่า ไป
อันเนี้ย
อันนี้ดิไปดิ
ถ้าทำไม่พร้อมแขนองศาไม่ได้
เออ
ไม่สวยนะจริงมันต้องพร้อมมันต้องเป๊ะแล้วองศาขึ้นมาตรงเนี้ยต้องได้บีดแบบจังหวะคนลงจังหวะคน
เออ
อย่างเงี้ย
ต้องล็อกนะต้องล็อกด้วย
จังหวะเหลี่ยมอ่ะต้องล็อก เห็นปะ
เออ
แล้วประเด็นคือน้องทำดีอ่ะ choreograph เก่งนะ
อย่าเลยแต่เออตีตืด
โอ้โห ยกให้เขาจริงๆเนาะน้องแพร
visual ทั้งวง ตายอย่าหา main คนใดคนหนึ่ง main ทั้งวง
คลิปวงไป
คีบวงไปเลย
เนาะจะได้ไม่ปวดหัวเพราะว่ารักทุกคนจริงๆ
เลือกไม่ได้อะมันแบบโอ้โหใครออกมาก็โอ้
เออมันแบบ
โอ้
โอ้มันจะมีคำหนึ่งที่เขาบอกว่ากล้องไหลเวลาถ่ายกะตั้งใจว่าจะถ่ายคนเนี้ย
เออ
สักพักคนหนึ่งมาอะไร
อะไร
เฮ้ยคนนี้มาอีกไหล
ไอ
เป็นอย่างนั้นอะทั้งวง จริงแล้วคิดดูถ้า AHYEON กลับมาตายบอกเลยตาย
ตาย
ตายไหลเป็นน้ำเลยตัวเหลวเป็นสวยปะเบ้อ เดบิวต์ลูกแบบ introvert
เออ
ก็จะปังแบบ introvert ไม่สิต้องยอมรับว่า YG เขาทำ stage ถึง
อืม
ทำโชว์ถึง stage performance live performance จะอะไรก็แล้วแต่แหละที่มันเป็นโชว์ของเขาอะทำถึงมาก
ก็เลยเป็น digital single เป็นดิจิตอลไง
มีเหตุผลนะจริงๆพี่ว่าเขาคิดมาแล้วว่ะวางแผนว่าจะทำใน scope เท่านี้ไปนอกเหนือจากนี้ไม่ได้มันเลยเป็น digital single
อาจจะเอาแค่เทรนใน YouTube พอจบ
ใช่ให้มันติดเป็น digital footprint ไว้
Spotify หรือว่า Apple Music หรือว่า JOOX อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปอยู่แต่ว่าในรายการเพลงอะไรเงี้ยเราใดๆคือเราไม่รับรางวัลอะไรทั้งสิ้น
ไม่เอา
เราเอาแค่อยู่ในชาร์ตอะไรเงี้ย
ใช่เหตุผลเนี้ยเป็นไปได้มากที่สุดเพราะว่าด้วยความคิดและวางแผนมาแล้ววาง scope งานมาแล้วว่าเพลงนี้อยู่ในธีมอยู่ในคอนเซปต์อยู่ในเส้นทางของการเป็น digital single
เออ
เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในการโปรโมทอยู่ในการเดินทางอยู่ใน plan ที่ต้อง control เองแหละเพื่อที่จะกันความผิดพลาดทุกอย่างออกให้หมดแล้วก็ให้มันเป็น digital single แบบสมบูรณ์ 100% ก็เลยไม่ไปออกรายการออฟไลน์หรือว่ารายการออนไลน์อื่นๆบางทีเราอาจจะแบบไม่ได้เห็นด้วยกับการไม่ไปโปรโมทอย่างนั้นไม่ไปโปรโมทอย่างนี้ on stage อย่างนั้นอย่างนี้นะแต่บางทีเนี่ยมันอาจจะอยู่ในแผนเขาอยู่แล้วแต่แรกก็ได้นะผมเชื่อว่าระดับ
อืม
YG อ่ะมันเป็นบริษัทระดับประเทศระดับโลกอ่ะก็ต้องพูดว่าระดับโลกแหละมันก็ไม่ใช่บริษัทเล็กๆอ่ะเนาะเพราะ volume บริษัทเขาก็ตั้งกี่เขาไม่น่าแบบว่าคิดอะไรที่แบบมันตื้นอ่ะทุกอย่างมันผ่านการวางแผนและคิดไว้หมดแล้วอ่ะมันเลยถึงทำและเลือก
อืม
choice แบบนี้แบบนี้
เออ
จริง
ถ้าอยากให้เพลงอื่นมาแล้วเนี่ยเพลงในอัลบั้มอะแบบมาแล้ว
เออโอ้ยเขามีเพลงอีกเป็น10เลย
เอ
แต่ก็ต้อง
แล้วก็ยังไม่ได้ปล่อยเป็นอัลบั้มไงปล่อยแค่เป็นหนึ่งเพลงเดบิวต์เพลงเดียว
แต่ก็ต้องรอเราก็ไม่ใช่คนที่อยู่ข้างในเพราะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าแผนงานของเขาเป็นแบบไหนอะแต่บางทีเราก็จะพอจะอ่านจากขั้นตอนการทำงานอ่านจากผลงานที่ออกมาเรื่อยๆมันก็พอจะเข้าใจแค่ในมุมนั้นแต่มันก็แค่แบบผิวเท่าที่เขาอยากจะโชว์ให้เห็นนะเราไม่รู้ว่า
อืม
background ข้างในแม่งวางแผนไปกี่ step กี่ขั้นตอนกี่เรื่องราวเราแม่งไม่รู้เลยเราเห็นก็แค่สิ่งที่เขาโชว์ให้เห็นมันแค่นั้นแหละแต่ทุกอย่างอ่ะมันคือแผนที่เขาวางไว้หมดแล้วแหละแผนในการโปรโมทเด็กๆพวกเนี้ยแล้วก็สำเร็จด้วยประเด็นอะ
เขาคิดว่าแล้ว
เขาคิดไว้หมดแล้วอาจจะทำให้คนพอใจไม่พอใจแตกต่างกันไปแต่มันก็คือแผนเขาแหละคือเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักไปแล้วว่าจะได้รับ
เออ
feedback ประมาณนี้ประมาณนี้แหละ
อืม
มันก็คือการเสี่ยงอย่างหนึ่งแต่ถือว่าเก่งนะมันเก่งนะ <laughs> YG มันเก่งนะมีอะไรอยากจะพูดอีกไหม
ไม่มีใครดีชอบ มึงแล้วล่ะค่ะ <laughs> อย่าติเยอะถ้าแม่ไม่ได้ชื่อติอย่าติเยอะ
อุ้ยแรงมาก
ดูเอาความบันเทิงดูเอาความแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจพอไม่ต้องแบบไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดเยอะ
ไม่ได้เขาอาจจะถือหุ้น
เนี่ย
YG อยู่ก็ได้รู้สึกว่าเฮ้ยหุ้นไม่ขึ้นเลยว่ะทำผลงานออกมาให้ดีหน่อย
เออ
หุ้นมันจะได้เด้งซึ่งจริงๆแล้วก็ส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแต่พี่เซ็นสัญญาปุ๊บหุ้นเด้งเลยนะ <laughs> ใช่
เออ มาแบกน้อง
ก็ดีดีอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับน้องๆนะน้องๆจะได้แบบว่ามีอะไรปรึกษาได้เรียนรู้ได้จะมีอะไรอยากจะพูดอีกไหมมีอะไรอยากจะพูดอีกไหม
เออ อืม ไม่มี
<laughs> โอเค
ทัวร์จะมาลงฉันเดี๋ยวรถทัวร์จอดอีกเดี๋ยวไปเคลียร์หน้าบ้านแป๊บหนึ่ง เตรียมรถจอด
เตรียมลานเตรียมลานเหรอ
เตรียมลานไว้เดี๋ยวไปขัดก่อนเผื่อรถมา
อุ้ย welcome เหรอ
เออสวัสดีค่ะ <laughs> เป็น reception ให้สวัสดีค่ะด่าได้แต่อย่าแรง
ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ